ยิ่งความกดดันมากเท่าไหร่ ยิ่งความเครียดมากเท่าไหร่ ถ้าเรา manage มันถูกต้องอ่ะมันจะกลายเป็นแรงผลักดันในชีวิตที่ดีมากกว่าการที่อยู่แบบไม่เครียด ความกดดันความเครียดมันเหมือนเป็นแบบมันเหมือนก็เหมือนเป็นน้ำมัน ไม่งั้นรถมันก็ไม่วิ่งอะเนาะเราอยากเป็นรถเร็วๆ เราก็ต้องใส่เชื้อเพลิงที่มันมีความแรงมีพลังงานเยอะๆ แล้วผมคิดว่าไอ้ความกดดันพวกนั้นอ่ะมันคือเชื้อเพลิงที่มีพลังงานมากในการที่จะผลักให้ตัวเราไปได้ไกลขึ้นสำหรับผมนะครับผมชอบความกดดัน ผมชอบเป้าหมาย ผมชอบแรงกระตุ้นอะไรแรงๆ เพื่อใช้ทั้งหมดเนี่ยเป็นแรงผลักดันในการทำงานหรือในการดำเนินชีวิตเพื่อจะไปถึงเป้าหมายที่เราอยากไป คนจะชอบแบบว่าวันพักทำอะไร ผมไม่มีวันพัก ผมไม่ชอบวันหยุดเกลียดที่สุดคืออยู่บ้านเฉยๆอยู่บ้านเฉยๆครึ่งชั่วโมงก็อยู่ไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าชีวิตเราไร้ความหมายเกินไป เรายังมีแบบสิ่งมีความฝันที่เราอยากทำอีกเยอะ แล้วเราคิดว่าการอยู่เฉยๆมันเสียเวลาในการทำความฝันของเราอ่ะเพราะผมก็เลยจะไม่ชอบมากๆอยู่เฉยๆผมคิดว่าอันนี้แหละมันเลยทำให้ประสบความสำเร็จในหลายๆอย่างที่มีในวันนี้แล้วก็